สวัสดีครับในหัวทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการคนขี้เล่าภาค 2 นะครับ และในวันนี้เรื่องราวที่กระผมจะนำมาเสนอ เป็นเรื่องราวของพรานทอง ที่แกหลงเข้าไปในป่าลึกลับแห่งหนึ่ง จนมีตาพรานดำผู้ที่คอยปกป้องรักษาป่าแห่งนี้มาช่วยเหลือเอาไว้ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็ติดตามรับฟังกันได้เลยครับ พรานทองเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวป่าเป็นชีวิตจิตใจ พรานทองนั้นเกิดอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่เขานั้นได้ย้ายไปอยู่กับญาติ ในจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งแต่เด็ก และที่บ้านของญาตินั้นก็เต็มไปด้วยป่าเขาลำเนาไพร ซึ่งพรานทองก็รู้สึกชอบ และได้เรียนรู้การเข้าป่าล่าสัตว์และท่องเที่ยวอยู่ในป่าเสมอ ป่าเขาในบริเวณนั้น ยังคงเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ และเป็นป่าที่ชาวบ้าน สามารถใช้เป็นเครื่องมือทำมาหากิน และหารายได้ได้อย่างสบาย เช่นการหาตีผึ้งขาย การล่าสัตว์ที่ไม่ผิดกฎหมาย และนำสัตว์นั้นออกมาขาย ซึ่งที่บ้านของญาติพรานทอง ก็ยังคงยึดถืออาชีพนี้อยู่เหมือนกัน พรานทองที่ตอนนั้นใครๆก็เรียกว่าไอ้ทอง ซึ่งติดสอยห้อยตามญาติเข้าไปในป่าอยู่เสมอ อาจเป็นเพราะเขานั้นหลงไหลในธรรมชาติของป่า มีความสุขทุกครั้งที่ได้เดินท่องเที่ยวภายในป่า และรู้สึกท้าทายเมื่อได้ออกป่าล่าสัตว์ จนกระทั่งเขาอายุย่าง 20 ปี เขาก็ได้ฉายาจากคนในหมู่บ้านว่าพรานทอง เพราะเมื่อเข้าป่าไปและกลับออกมาทุกครั้ง จะต้องมีสัตว์ป่าติดไม้ติดมือมาขายให้กับชาวบ้านอยู่เป็นประจำ หลังจากที่พรานทองเรียนจบ เขาก็ลองสอบเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เพราะคิดว่าหน้าที่การงานแบบนี้ มันคงจะเหมาะกับเขา และเขายังสามารถออกท่องเที่ยวป่าได้ ดังนั้นเมื่อเขาเรียนจบ เขาก็มุ่งมั่นที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ แต่ในช่วงเวลาที่รอสอบ เขาก็ยังอยู่ที่บ้านญาติ และช่วยญาติทำมาหากิน นั่นก็คือรับจ้างทั่วไป ซึ่งเขาก็ทำได้ในทุกๆอย่าง แต่สิ่งที่พรานทองชอบมากที่สุด นั่นก็คือการได้เข้าป่าไปตีผึ้ง หรือแม้แต่หาของป่า สิ่งนี้เป็นกิจกรรมที่เขาชอบมากที่สุด และเป็นลูกมือช่วยญาติได้ดี จนกระทั่งสอบเจ้าหน้าที่ป่าไม้วนเวียนมาอีกครั้ง พรานทองก็สามารถสอบได้ แต่รายชื่อของเขา กลับถูกบรรจุให้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในอำเภอบ้านเกิดในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งพรานทองก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะเขานั้นคิดว่าจะได้กลับบ้าน และไปอยู่กับครอบครัว พรานทองนั้นยังคงมีเวลาอีก 2-3 เดือนก่อนเข้าทำงาน ในตอนแรกเขาคิดว่ายังจะไม่กลับไปที่บ้านก่อน เพราะเขายังอยากที่จะอยู่กับญาติญาติ แต่หลังจากนั้นพรานทองก็ได้ข่าวจากที่บ้านว่า พ่อของเขาไม่ค่อยสบาย และแม่จะให้ไปช่วยดูแลพ่อ พรานทองก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับอย่างทันที และเมื่อกลับไปถึง เขาก็ต้องแปลกใจ เพราะว่าไม่ไกลจากหมู่บ้านเขานี้ก็มีป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์อยู่เหมือนกัน พรานทองก็เลยคิดว่าในระหว่างที่รอเข้าทำงาน และอยู่ดูแลพ่อ เขาจะหาเวลาว่างเข้าป่าที่ไม่ไกลจากหมู่บ้านของเขามากนัก พรานทองหมายมั่นปั้นมือว่าเขาจะต้องเข้าป่าท่องเที่ยวในป่าแถบนั้นให้ได้ หลังจากที่พรานทองย้ายกลับมาอยู่บ้านได้ประมาณ1 เดือน อาการป่วยของพ่อเขาก็เริ่มดีขึ้น และไม่นานหลังจากนั้น พ่อของเขาก็ทำงานทำการได้เหมือนเดิม พรานทองนั้นก็เลยเริ่มหาเวลาออกท่องเที่ยวป่าตามที่ตั้งใจไว้ และวันแรกที่เขาได้เดินท่องเที่ยวในป่าแถบนั้น พรานทองรู้สึกมีความสุขมาก เขาชื่นชมกับบรรยากาศของป่าที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ ทั้งพืชพันธุ์มากมาย และสัตว์ป่าหลากหลายชนิด เขานั้นกำลังจะทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ พรานทองเลยไม่อยากจะล่าสัตว์ เมื่อกลับมาบ้านเกิด เขาไม่จำเป็นต้องล่าสัตว์เพื่อหารายได้เสริมอีก เขาจึงเน้นการท่องเที่ยวเดินป่าเป็นสัดส่วนใหญ่ และศึกษาพันไม้พร้อมกับสัตว์ป่าชนิดต่างๆ คอยช่วยเหลือสัตว์เจ็บป่วย คงจะมีเฉพาะสัตว์ป่าอย่างพวกหมูป่าเท่านั้น ที่บางครั้งเขาจะล่านำมาเป็นอาหาร ในช่วงที่ระหว่างเดินทางค้างแรมอยู่ในป่า ในวันหนึ่งหลังจากที่พรานทอง เดินกลับออกมาจากป่า และเมื่อกลับไปถึงบ้าน พ่อของเขาก็ได้พาเข้าไปหาผู้เฒ่าคนหนึ่ง ซึ่งผู้เฒ่าคนนั้นมีชื่อว่าเฒ่าแหลม เฒ่าแหลมคนนี้เป็นคนแก่ในหมู่บ้าน ที่ชาวบ้านให้การนับถือเป็นอย่างมาก แกมีอายุสักประมาณ 75 ปี แต่ทว่าร่างกายก็ยังคงแข็งแรงดี และเมื่อแกได้รู้จักกับพรานทอง และรู้ว่าพรานทองนั้นชอบการท่องเที่ยวเดินป่า รวมทั้งชอบการล่าสัตว์ป่าด้วย เฒ่าแหลมคนนี้ก็เลยแนะนำพรานทองว่า ถ้าหากสนใจป่าที่มีสัตว์ป่าชุกชุม ให้เข้าไปที่ป่าที่อยู่อีกด้านหนึ่งของหมู่บ้าน ซึ่งป่าแห่งนั้น พรานทองก็หมายตาเอาไว้แล้วว่าจะเข้าไปเหมือนกัน แต่เพราะพ่อของเขาห้ามปรามเอาไว้ โดยบอกว่าป่าแถวนั้นไม่ค่อยจะมีใครเข้าไปนัก และพ่อกับแม่ก็ไม่อยากให้เขาเข้าไป แม้ว่าจะห้ามปรามด้วยความเกรงใจก็ตามที แต่พรานทองก็ตัดปัญหาด้วยการไม่เข้าไปในป่านั้น เขาเลือกที่จะมุ่งเข้าไปในป่าฝั่งตรงข้าม ซึ่งมันเป็นป่าที่เขาเข้าไปประจำตั้งแต่แกกลับมาอยู่ที่บ้านเกิด พรานทองนั่งคุยกับเฒ่าแหลมอย่างถูกคอ เพราะเฒ่าแหลมนั้นก็มีความรู้เรื่องการเป็นพรานป่าไม่น้อย และรู้เรื่องป่าในแถบนี้เป็นอย่างดี ส่วนพ่อของพรานทอง เมื่อเห็นว่าลูกชายพูดคุยอย่างสนุกสนานกับเฒ่าแหลม เขาก็เลยขอตัวกลับก่อน ส่วนพรานทองก็ยังนั่งพูดคุยถามไถ่เรื่องป่าจากผู้เฒ่าคนนี้ และก็ไม่ลืมที่จะซักถามเรื่องป่าอีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้าน ที่เขานั้นยังไม่เคยได้เข้าไปเลย เฒ่าแหลมเล่าว่าป่าแถวนั้นมีสัตว์ป่าชุกชุม ต้นไม้ต้นหญ้าอุดมสมบูรณ์เป็นป่าที่ไม่ค่อยมีใครเข้าไปนักเพราะเป็นป่าที่มีอันตราย พรานทองถามเฒ่าแหลมด้วยความสนใจ ว่าป่านั้นมันอันตรายยังไง เฒ่าแหลมก็เลยเล่าให้ฟังว่า ในป่าแถวนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นป่าธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าหากใครได้เข้าไปแล้ว มักจะไม่ค่อยได้กลับออกมา เพราะเป็นป่าที่มีมนต์ดำ ทำให้คนที่เข้าไปหลงเดินวนไปวนมา และสุดท้ายก็ตายอยู่ในป่าแห่งนั้น เฒ่าแหลมเล่าด้วยว่าความที่ป่าแห่งนี้เหมือนเป็นป่าธรรมดาธรรมดา จึงทำให้พรานป่าหลายคน ได้เดินทางเข้าไปในป่าแห่งนั้น แต่ก็ไม่มีใครกลับออกมาเลยสักคนเดียว และล่าสุดก็มีพระธุดงค์รูปหนึ่งได้ไปมรณภาพที่นั่น พรานทองแปลกใจว่าทำไมทุกคนถึงไม่กลับออกมา เฒ่าแหลมก็ได้แต่บอกว่าป่าแถวนั้นเจ้าที่เจ้าทางคงจะไม่ต้องการให้ใครเข้าไปยุ่มยามและคิดทำสิ่งที่ไม่ดีในป่า พรานทองรู้สึกแปลกใจกับคำบอกนั้นเพราะเขาคิดว่าป่าก็คือป่า และหลายปีที่ผ่านมาที่เขาท่องเที่ยวอยู่ในป่า เขาก็ยังไม่เคยพบเจอกับเรื่องราวลี้ลับอะไรแบบนี้มาก่อน แต่เขาก็คิดว่าน่าจะฟังคำพูดของพ่อแม่และเฒ่าแหลม เพราะถ้าหากว่าไม่มีปัญหาอะไร มันก็น่าจะมีพรานป่าหรือว่าชาวบ้านเข้าไปในป่าอย่างแน่นอน แต่จากที่เขาได้กลับมาอยู่ที่บ้าน เขาก็เห็นพรานป่าบางคนหรือชาวบ้านบางกลุ่ม มุ่งหน้าเข้าป่าไปอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นป่าที่เขาเข้าไปอยู่ประจำนั่นเอง พรานทองไม่ได้คิดหวาดกลัวอะไร แต่ไม่อยากให้พ่อกับแม่ไม่สบายใจ และคิดว่าจะรอให้ได้เวลาเหมาะๆกว่านี้หรือหลังจากที่เขาได้เข้าทำงานแล้ว เขานั้นจะพาเพื่อนๆไปสำรวจดูพื้นป่าแห่งนี้สักหน่อย แต่ในระยะนี้คงจะไม่เข้าป่าแห่งนี้อย่างแน่นอน จนวันหนึ่งนั้น เมื่อพรานทองได้เดินเข้าไปในป่าแถบที่เขาเข้าไปประจำ และในระหว่างที่กำลังตามหมูป่าตัวหนึ่งเข้าไป มันก็วิ่งหายเข้าไปในป่า พรานทองก็วิ่งตามไปอย่างไม่ลดละ ด้วยความที่พรานทองคิดว่าหมูป่าตัวนี้คงจะปล่อยไปไม่ได้ เขาก็เลยเดินตามรอยหมูป่าตัวนั้นเข้าไป โดยพรานทองลืมไปเลยว่าตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว พรานทองเห็นว่าหมูป่าตัวนั้นวิ่งมุดเข้าไปในพุ่มไม้ เขาส่องปืนยาวไปที่มันแต่ก็ไม่สามารถจัดการกับมันได้อย่างทันที พรานทองได้แต่เดินตามมันไปด้วยความมุ่งมั่น จนกระทั่งใกล้ค่ำเขาก็รู้สึกว่าเดินออกมาไกลมาก และไกลกว่าทุกครั้งที่เดินเข้ามาในป่า พรานทองก็เลยตัดสินใจไม่ตามมันไปต่อ และเขาได้หันหลังกลับไปทางเดิม แต่หลังจากนั้นไม่นานพรานทองก็รู้สึกถึงความผิดปกติของเส้นทางที่เขาเดินเข้ามา เขานั้นรู้สึกว่าเส้นทางนั้นไม่เหมือนเดิม มันดูเป็นเส้นทางที่รกรื้อขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่าเป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยมีใครเข้ามา ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นไปได้ เพราะเส้นทางที่เขาเดินเข้ามาในป่าแห่งนั้น มันก็เป็นเส้นทางสายธรรมชาติที่ชาวบ้านในหมู่บ้านใช้เส้นทางนี้เดินอยู่เป็นประจำซึ่งแม้ว่ามันจะเป็นทางแคบๆแต่ก็ไม่ได้รกและเต็มไปด้วยต้นหญ้าที่สูงท่วมขาแบบนี้เลย พรานทองไม่รู้เลยว่าตัวเองได้เดินหลงป่าเข้ามาในเขตที่เฒ่าแหลมได้พูดถึงแล้ว เพราะในช่วงระหว่างที่ล่าหมูป่าอยู่นั้น เขาก็ได้เดินข้ามเขตเข้าป่าแห่งนั้นไป และก็กำลังเดินวนไปวนมา โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้เลย พรานทองเดินวนไปวนมาอยู่หลายรอบ จนเขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติของป่า เขาก็เลยหยุดเดิน และหันไปมองบริเวณรอบๆตัว ซึ่งบรรยากาศรอบๆก็เริ่มมืดลง ทันใดนั้นพรานทองก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมา ด้วยความที่เขายังเป็นหนุ่ม เขาก็เลยไม่คิดกลัวอะไร และไม่คิดว่าเรื่องผีสางจะมีอยู่จริง เพราะเขานั้นไม่เคยพบเจอกับตัวเองมาก่อน พรานทองเลยไม่คิดมาก และรีบวิ่งตามเสียงที่แว่วดังนั้นไปอย่างทันที และเมื่อวิ่งไปถึงใต้โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง เขาก็เห็นผู้หญิงที่แต่งตัวแบบเดียวกับหญิงสาวชาวบ้านทั่วๆไป กำลังนั่งกุมข้อเท้าอยู่ พรานทองนั้นไม่ติดใจสงสัยอะไรเลย เขานั้นรีบเดินเข้าไปหาหญิงสาวคนนั้นอย่างทันที เพราะเขาคิดว่าหญิงสาวคนนั้น คงจะเดินเข้าป่าเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปที่เข้ามา แต่เขาก็แปลกใจอยู่นิดหนึ่ง ว่าทำไมผู้หญิงถึงมาคนเดียว และถึงได้เดินมาไกลซะขนาดนี้ แต่ก็ยังไม่ทันที่เขาจะได้ไถ่ถามอะไร เพราะพอเดินเข้าไปถึงและนั่งลงไกลๆ หญิงสาวคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นมาสบตากับพรานทอง พรานทองรู้สึกมึนๆและค่อยๆล้มสลบลงไปข้างๆหญิงสาวคนนั้น หญิงสาวที่ร้องขอความช่วยเหลือ ก็แปรเปลี่ยนสภาพไปอย่างทันที จากหญิงสาวที่แต่งตัวด้วยชุดเรียบร้อย กลายเป็นว่าเป็นเสื้อผ้าที่ขาดวิ่น และเนื้อตัวของเธอก็ซีดเผือด ใบหน้านั้นก็เปลี่ยนไป เธอกลายเป็นเหมือนซากศพที่ค่อยๆลุกขึ้นยืน และจ้องมองร่างของพรานทองเขม็ง ซึ่งผีสาวตัวนั้นก็ค่อยนั่งลงยองๆ และลูบไล้มือที่หน้าอกของชายหนุ่ม แววตาของเธอหลุกหลิก และผมเผ้าก็ดูยุ่งเหยิง ทันใดนั้นเองมือที่เหี่ยวซีดก็มีเล็บคมยาวออกมา และลิ้นของมันก็ยาวแลบเลียริมฝีปาก พรานทองที่นอนสลบอยู่นั้น ไม่รู้เลยว่าตนเองกำลังตกอยู่ในอันตราย เล็บยาวคมของผีตัวนั้นได้จิกลงไปตรงอกข้างซ้ายของเขา ปลายเล็บได้จิกผ่านเสื้อของพรานทองที่สวมใส่อยู่ และเล็บยาวๆนั้นก็จิกผ่านเนื้อลงไป แต่ก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้นกับพรานทองไปมากกว่านั้น จู่ๆก็มีเสียงตวาดดังลั่นป่า และผีตัวนั้นก็หายเข้าไปในความมืด ผ่านไปพักใหญ่พรานทองก็รู้สึกตัว เขามองบริเวณรอบๆตัวอย่างงงๆ พร้อมกับยันตัวลุกขึ้นนั่ง พรานทองรู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอกจนต้องขมวดคิ้ว และยกมือขึ้นลูบหน้าอกด้านซ้าย พรานหนุ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลของป่าในตอนนี้ และเขาก็ไม่เห็นหญิงสาวคนนั้นที่ร้องขอความช่วยเหลือ เขาส่งเสียงร้องเรียกอยู่หลายครั้ง แต่เมื่อหาไม่เจอ เขาก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นยืน และรีบเดินออกจากป่าแห่งนี้อย่างทันที พรานทองกระชับปืนยาวในมือไว้มั่น แม้เขานั้นจะเดินป่าตอนกลางคืนอยู่บ่อยครั้ง แต่การเดินป่าในครั้งนี้มันกลับแตกต่างกว่าที่ผ่านมา เพราะเขาสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาด ป่าที่เงียบจนผิดสังเกต รวมทั้งเขาไม่คุ้นเคยกับป่าที่กำลังเดินอยู่เลย พรานทองรวบรวมสติ และพาตัวเองเดินดุ่มๆไปข้างหน้าด้วยความไม่รีบร้อนนัก เพราะเขารู้สึกไม่คุ้นเคยกับเส้นทางที่กำลังเดินอยู่ เขาเดินอย่างระมัดระวังเพื่อที่จะหาทางออกจากป่า แต่เขาก็เดินวนไปวนมาอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งผ่านไปหลายชั่วโมง เขาก็รู้สึกเหนื่อยล้า พรานทองเลยนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง หลังจากนั้นพอหายเหนื่อย พรานทองก็ออกเดินทางต่อ แต่เขาก็ยังคงหาทางออกจากป่าไม่เจอ พรานทองเขาคิดว่าคืนนี้ต้องหาที่พักก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยหาทางออกจากป่าแห่งนี้อีกครั้ง และในระหว่างที่เขากำลังมองหาที่พักค้างแรมในค่ำคืนนี้ จู่ๆฝนก็ตกลงมา และฝนนั้นก็ตกลงมาหนักขึ้นเรื่อยๆ พรานทองรีบหาที่หลบฝน ทันใดนั้นเขาก็เห็นเหมือนคนยืนกวักมือเรียกอยู่ไม่ไกล พรานทองหยุดมองท่ามกลางสายฝน แต่เพราะว่าฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เขาเลยรีบวิ่งตรงไปที่มีคนกวักมือเรียกอยู่ แต่เมื่อไปถึงพรานทองกลับไม่เห็นใคร และตรงนั้นมันก็เหมือนเป็นปากถ้ำที่ดูล็อกคลึม ด้วยความที่อยากหลบฝนทำให้พรานทองรีบเดินเข้าไปด้านในอย่างรวดเร็ว พรานทองรีบมุดเข้าไปในถ้ำนั้น และเมื่อเขาเข้าไปยืนอยู่ภายในถ้ำ พรานทองก็ได้กลิ่นเหม็นอับ และบรรยากาศที่อึมครึม ทำให้รู้สึกว่าหายใจลำบาก เขาส่องไฟฉายไปทั่วทั้งบริเวณในถ้ำ ซึ่งถ้ำนั้นก็เป็นถ้ำที่ไม่ใหญ่มากนัก และลักษณะของถ้ำก็เหมือนจะลึกเข้าไปด้านใน หลังจากที่พรานทอง ยืนส่องไฟอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็ตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในถ้ำตามเส้นทางที่ขรุขระไปด้วยหิน แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไป อากาศภายในก็ยิ่งน้อย พรานทองเลยตัดสินใจที่จะนั่งพักที่โขดหินก้อนหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็เดินย้อนกลับมา และเมื่อรู้สึกว่าหายใจได้สะดวกขึ้น เขาก็หาที่หาทางที่พอจะนอนได้ พรานทองนอนอยู่บนโขดหินก้อนหนึ่งซึ่งไม่ไกลจากปากถ้ำมากนัก เขานอนฟังเสียงฝนตกด้านนอก และไม่นานนักก็พลอยหลับไป จนเขาต้องตกใจตื่นขึ้นมาเมื่อตอนใกล้ดึก เพราะได้ยินเสียงเหมือนมีการต่อสู้อยู่ภายในถ้ำ พรานทองที่หายจากอาการงัวเงีย รู้สึกแปลกใจมาก เขาเลยลุกขึ้นและเดินเข้าไปดูด้านในด้วยความอยากรู้ เขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ และเสียงการต่อสู้ก็ยิ่งดังชัดขึ้น พอเขาเลี้ยวที่มุมโขดหินก้อนใหญ่ พรานทองก็ต้องเบิกตาโพลง เพราะในห้องกว้างนั้นแม้จะมีแสงสลัวจากภายนอกลอดส่องเข้ามา ซึ่งพอมองดูแล้วเหมือนคนหลายคนกำลังต่อสู้กันอยู่ ส่วนใหญ่แล้วทุกคนใช้ดาบในการต่อสู้กัน บางคนก็ต่อสู้กันด้วยมือเปล่า แต่สิ่งที่พรานทองต้องตกใจมากที่สุด นั่นก็คือคนที่ถูกดาบจ้วงแทง และล้มลงนอนขาดใจอยู่ จู่ๆก็กลับลุกขึ้นมาอีก และถลาเข้าไปต่อสู้กันต่อ ทุกคนล้มตายและฟื้นขึ้นมาต่อสู้อยู่อย่างนั้น พรานทองเห็นท่าไม่ดี และมั่นใจว่าภาพตรงหน้านั้น เหล่าผู้ที่ต่อสู้กันอยู่นั้นไม่ใช่คนอย่างแน่นอน เขาเลยค่อยๆเดินถอยหลัง เพื่อที่จะกลับออกมาจากถ้ำ แต่ระหว่างที่เขากำลังหันหลังจะกลับ เท้าของเขาก็ไปเตะก้อนหินก้อนหนึ่งเข้า เสียงเตะก้อนหินของเขานั้นทำให้กลุ่มคนที่ต่อสู้กัน หันขวับมาอย่างทันที และเมื่อเขาหันไปมองและส่องไฟฉายไปกระทบกับร่างจำนวนมากนั้น พรานทองก็ถึงกับขนลุกซู่ เมื่อเขาเห็นภาพเหล่านั้นชัดเจนขึ้น เพราะก่อนหน้านี้ที่เขายืนมองอยู่ เขามองเห็นมันไม่ชัดมากนัก แต่พอแสงไฟฉายส่องกระทบ พรานทองก็เห็นทุกร่างชัดเจน พวกมันเป็นผีที่มีแต่โครงกระดูก และสวมเสื้อผ้าที่ขาดวิน ใบหน้าที่เป็นโครงกระดูก และดวงตาที่ลึกไร้ดวงตานั้น มันจ้องเขม็งมาที่เขา ผีทุกตัวยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง และพวกมันค่อยๆเดินมาหาพรานทองด้วยความตกใจ พรานทองรีบวิ่งหนี แต่ดันไปสะดุดเข้ากับก้อนหินก้อนหนึ่ง จนทำให้เขาล้มลงอยู่ตรงนั้น ไฟฉายตกกระเด็นอยู่ใกล้ๆตัว และผีตัวหนึ่งก็เดินเข้ามาใกล้ เมื่อใกล้ถึงร่างของพรานทอง มันก็เงื้อมือที่ถือดาบ และทำท่าจะฟันลงบนหัวของพรานทอง พรานทองตกใจอย่างสุดขีดแหกปากร้องลั่น ใช้สองมือปัดป้องตามสัญชาตญาณ แต่พอดาบใกล้ถึงตัว พรานทองก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง และทุกอย่างก็เงียบสงบลงไป พรานทองค่อยๆลืมตาขึ้นมองดู และเขาก็ต้องแปลกใจ ที่ณตอนนี้ไม่มีวิญญาณผีพวกนั้นอยู่แล้ว แต่ด้านหน้าของเขานั้นเต็มไปด้วยโครงกระดูกของคนกระจัดกระจายเต็มไปหมด พรานทองมองตามแสงไฟฉายที่ร่วงหล่นอยู่ข้างตัว เขาเห็นดาบหลายเล่มวางอยู่ใกล้ๆกับโครงกระดูก ที่มันตั้งกระจัดกระจายอยู่ และด้านหลังของกองกระดูกนั้น พรานทองก็เห็นบางอย่างวางอยู่ เขารวบรวมความกล้า หยิบไฟฉายขึ้นมาแล้วค่อยๆเดินผ่านกองกระดูกเหล่านั้นไป จนเมื่อไปถึงสิ่งที่เขาสงสัย เมื่อไปถึงพรานทองใช้ไฟส่องดู และพบว่ามันเป็นห่อผ้าลายที่วางทับกันอยู่ ด้วยความอยากรู้ พรานทองเลยแกะห่อผ้านั้นออกดู ห่อผ้านั้นคงตั้งอยู่ตรงถ้ำมานานแล้ว เพราะว่าเขาใช้แค่มือดึงเบาๆ เนื้อผ้าก็ขาดเปื่อยยุย และพรานทองก็ต้องเบิกตาโพลงอีกครั้ง เมื่อเขาเห็นสิ่งของภายในห่อผ้านั้น และเขาพอจะเดาออกว่าผีโครงกระดูกที่ต่อสู้กันอยู่นั้นเพื่อต้องการแย่งชิงของสิ่งนี้ แสงจากไฟฉายกระทบทองคำแท่งที่อยู่ในมือของพรานทอง พรานทองทั้งงุนงงและทั้งแปลกใจ ที่เขาเข้ามาพบเจอทองในถ้ำแห่งนี้ ในใจของเขาไม่ได้ดีใจเลยที่พบเจอสิ่งมีค่า แต่พอเขาขบคิดดู และตัดสินใจวางของสิ่งนั้นลงบนห่อผ้าเปื่อยยุ่ยเช่นเดิม แต่แล้วเขาก็ต้องสะดุ้ง เหล่าโครงกระดูกที่เมื่อครู่เป็นเศษกระดูกกระจัดกระจายอยู่นั้น ตอนนี้พวกมันได้มายืนดักหน้าดักหลังเขาไว้ และกำดาบไว้ในมือแน่น พรานทองรู้ว่าพวกผีเหล่านี้คิดว่าเขาคงจะขโมยของของเขาไป พรานทองก็ได้ตะโกนบอกออกไปว่าไม่ได้ขโมย เขานั้นได้วางไว้เหมือนเดิมแล้ว แต่ผีโครงกระดูกพวกนั้นมันไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อย แถมหนำซ้ำยังคงด่าหน้าเข้าหาพรานทอง พรานทองเห็นท่าไม่ดีเลยรีบวิ่งหนีออกมา แต่เขาก็ถูกผีตัวหนึ่งดึงแขนเอาไว้ พรานทองแหกปากร้องลั่น เขาทั้งเตะทั้งถีบโครงกระดูกผีตัวนั้น แต่มันก็ไม่ยอมปล่อยเขา จนผีตัวอื่นเดินมาถึงตัว และพวกมันช่วยกันจับเขาเอาไว้แน่น บางตัวก็ส่งเสียงร้องอืออาข่มขวัญ และเหมือนจะถูกใจที่จับตัวเขาไว้ได้ พรานทองล้มลงและพยายามดิ้นรนเอาตัวรอด และในความสลัวสลัวของแสงจันทร์นั้น เขาก็เห็นโครงกระดูกตัวหนึ่งกำลังเงื้อดาบขึ้นสูงเพื่อที่จะฟาดฟันลงมาที่ตัวเขาอีก พรานทองตกใจอย่างสุดขีด เขาดิ้นหนีและมือนั้นไปโดนก้อนหินก้อนหนึ่งเข้า เขาเลยหยิบก้อนหินก้อนนั้นมากำเอาไว้ และพอได้จังหวะ ก็ใช้ก้อนหินก้อนนั้นทุบเข้าไปที่ใบหน้าของผีหลายตัวที่กำลังจับตัวเขาอยู่ จนตัวเขาหลุดออกมาได้ พรานทองเมื่อลุกขึ้นยืนได้ เขาก็รีบคว้าไฟฉายที่ร่วงอยู่บนพื้นถ้ำและรีบวิ่งออกไปอย่างทันที แต่เมื่อหันหลังกลับไปมอง เขาก็เห็นโครงกระดูกของผีพวกนั้นกำลังวิ่งตามมา และอีกหลายตัวก็แปลเปลี่ยนเป็นวิญญาณที่ดูโปร่งแสงบางทึบบาง ลอยฉวัดเฉวียนดักหน้าดักหลัง พร้อมกับหัวเราะข่มขวัญจนเสียงดังลั่นถ้ำ พรานทองวิ่งหนีจนใกล้จะถึงปากถ้ำ แต่ด้วยความรีบร้อน มันก็ทำให้พรานทองสะดุดล้มลง และผีโครงกระดูกตัวหนึ่งก็เดินเข้ามาถึงตัวเขา มันยกดาบขึ้นพร้อมกับฟันดาบคมกริบลงมาที่ตัวของเขา ปลายดาบของผีตอนนั้นกำลังจะถึงลำคอของพรานทอง พรานทองตกใจจนตัวสั่น และเขาก็รู้สึกว่าดวงตาพร่ามัว แต่ทันใดนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงดังตวาดลั่นถ้ำ เสียงตวาดนั้นทำให้ผีทุกตัวหยุดกึก และมันก็หายวับไปในทันที พรานทองพยายามเพ่งมองคนคนหนึ่ง ที่เดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ใกล้ๆตัวเขา คนคนนั้นเป็นชายแก่ที่อยู่ในชุดสีขาว ชายแก่คนนั้นเดินไปใกล้พรานทองที่นอนสลึมสลืออยู่ และก้มลงกระซิบบอกบางอย่างกับพรานทอง หลังจากนั้นร่างนั้นก็หายวับไป พร้อมๆกับที่พรานทองได้สลบไป พรานทองรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาตอนเช้าของอีกวันหนึ่ง และเมื่อเขาเห็นแสงสว่างแยงตาเข้ามาในบริเวณถ้ำ เขาก็นั่งทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อคืน หลังจากนั้นพรานทองก็รีบเก็บข้าวของ แล้วก็เดินทางออกจากถ้ำ จนกระทั่งใกล้เที่ยง เขาก็เดินออกมาจากป่าแห่งนั้นได้และกลับถึงบ้านในที่สุด พรานทองได้นอนพักจนรู้สึกดีขึ้นมา และพอตกเย็นเขาก็ไปหาเฒ่าแหลม และเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เฒ่าแหลมฟัง เฒ่าแหลมพอได้ฟังสิ่งที่พรานทองบอก แกก็บอกว่าเจ้าที่ที่พรานทองได้เห็น และบอกทางให้พรานทองออกจากป่านั้น นั่นก็คือตาพรานดำ ซึ่งเป็นผู้ที่คอยปกปักรักษาผืนป่าแห่งนั้นมานาน โดยตาพรานดำจะคอยปกป้องคุ้มครองเฉพาะคนที่เป็นคนดี ไม่คิดร้ายกับป่า ไม่เห็นแก่ตัว และไม่ต้องการของของคนอื่น คนดีหลายๆคนที่หลงเข้าไปในป่าแห่งนี้ ส่วนมากจะรอดกลับออกมาได้ เพราะตาพรานดำจะช่วยเอาไว้ ส่วนใครที่หลงเข้าไปและคิดไม่ซื่อ มันก็จะต้องตายอยู่ในป่าแห่งนั้น พรานทองรู้สึกดีใจที่ตัวเองสามารถหลุดรอดออกมาได้ และขอบคุณตัวเองที่ยับยั้งใจไม่ให้หยิบทองคำแท่งนั้นออกมา เพราะถ้าหากไม่อย่างนั้น เขาคงต้องตายอยู่ในป่าแห่งนั้น โดยที่พรานทองไม่ได้กลับออกมา แถมต้องเอาชีวิตไปสังเวยในป่าอีก พรานทองได้แต่บอกตัวเองว่า เขานั้นต้องระมัดระวังการเดินป่ามากขึ้น เพื่อที่จะได้ไม่หลงเข้าไปในป่าแห่งนั้นอีก ซึ่งนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนพรานทองหลงป่า ในหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องคนขี้เล่าภาค 2 สำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ